สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้กะไปย่างในป่า สิมาเบิ่งให้เบิ่งได้หยังน้อจ้า อ๋อ บ่แม่นตรงนี้ แบบนี้ได้พี่น้อง เห็นบ่จ้า เห็นบ่นี่ เบิ่งใกล้ๆ ไปได้เห็ดมา โอ้ย แต่ว่ามันเฒ่าแฮงละ อันจะกินได้บ่บุนี่จ้า ผัวเพิ่นว่ากินได้ จะลองเบิ่ง เอ้า มันจะกินได้อยู่ดอกเนาะ มีแมง แมงกินได้ คนก็สิกินได้อยู่ดอกเนาะนี่ โอ้ เห็ด เห็ด เห็ด
I think you talk with Spülmaschine.
นาย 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 นี่ Spül von hier. นะ Spülmaschine. โอ้ มาเบิ่งเห็ดนำกันเด้อจ้า เห็ดในเยอรมันนี่ จักมันชื่อเห็ดอีหยังเนาะพี่น้อง ผัวว่าเอาได้ข้อยก็เอาโลดแล้วนี่ กินโลดเด้อ ผู้เดียวบ่กล้ากินนำดอก เห็ดอีหยังบุเนาะนี่ เออ เห็ด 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 ไผรู้ก็บอกแหน่เด้อจ้า ว่ามันกินได้บ่นี่ เห็ดอันนี้ เห็ดอันนี้ละเนาะ มันเห็ดอีหยังละเนาะ อันมันเฒ่าแฮงจั่งซี้เด้อ อัน แล้วเฮาปาดอันข้างล่างมันออก ลางดอกมันก็กินได้ ปีกายนี้ได้เห็ดแม่มดหลายหลายจ้ะพี่น้อง ปีนี้บ่มีจักดอก ไปสามเที่ยวแล้วก็เลยเซาไปนะ คิดว่ามันสิเบิดยามมันแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิมา อันเบิ่งวิธีเฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้ะว่า อันเฮาสิเอาอันใดมันออกเนาะ เฮาเอาอันนี้มันออกแล้วเฮาจั่ง โอ้ โทรศัพท์ก็ล่มเนาะจ้ะ อันไม้เซลฟี่ก็ฮ้างแล้ว ก็เลยบ่มีแนวตั้งเด้อนี่จ้ะ บ่ทันได้สั่งมาใหม่ นี่เด้อพี่น้อง อันนี้เด้อ อันผู้บ่เคยเฮ็ดเนาะจ้ะ อันเฮาก็ปาดนี่นะ ปาดเอาส่วนเอานี่เด้อจ้ะ มันจะเป็นล็อกของมัน เอ้ย เป็นชั้นของมันน่ะ เห็นไหม ปาดข้างเทิงออกจั่งซี้ เอาถิ่ม เฮาก็กินแต่อันข้างในมัน นี่เด้อ ขาวๆ จั่งซี้ นี่เด้อจ้ะ นี่ล่ะ ก็ปาดออก นี่แหม ถ้ามันเฒ่าแฮง เฮาก็เอานี่ถิ่มเลยนี่ อันนี้บ่ต้องกินมันเด้อนี่
อันนี้
ใส่มันออกจ้า โอ้ย เมนูผัดเห็ดก็ลอยขึ้นมา กินบ่นี่
กิน
เอากินนำป้าป๋าจ้ะ
บ่กล้า
เอาป้าป๋ามึงว่ากินได้เนาะ บ่กินนำเด้อ ย้านตาย เฮ็ดให้แต่พ่อใหญ่มากิน เป็นพยานเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยบ่ได้ฆ่าผัว เพิ่นการันตีว่ามันกินได้เนาะ เพิ่นก็ว่าเอา เอา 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 เฮาก็ว่าบ่กินนำเด้อ นี่แหมจ้ะ มันก็เฒ่า แต่ว่ามันก็คือสิกินได้อยู่ดอกเนาะจ้ะ หรือจั่งใด แต่ว่าก็เอาไปล้าง เฮาอันปาดอันนี้แล้ว เฮาจั่งเอาไปล้างก็ได้ดอกเนาะจ้ะ ปาดออกง่ายๆ ดอก มันจะออกเป็นชั้นของมันดอกจ้ะนี่ มันจะแยกชั้นไผชั้นมัน สองชั้นนี่ล่ะจ้ะนี่ เห็นบ่ อันใต้ๆ นี่ อันเทิงนี่มันเฒ่าแฮง นี่ล่ะ คันมันดอกมันสิตั้งจั่งซี้ ดอกมันสิอยู่ข้างล่าง ชั้นแรกนี่มันสิเฒ่า เฮาบ่ต้องเอาเนาะจ้ะ คือปาด ปาดถิ่มเลย บ่ต้องเอามัน มันเฒ่าแฮง โอ้ย ปีนี้ไปสามเที่ยวก็บ่ได้เห็ด อันเห็ดอีแม่มดน่ะมันแซ่บ จะเป็นคือเห็ดตับเต่า อันคนไทยเอิ้นเนาะ ภาคกลาง บ้านเฮาเอิ้นเห็ดเผิ้งถ่านนะแม่จ้ะ กินแล้วมันสิยำปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดแซ่บนะ ก็บ่รู้ว่าปีนี้มันเกิดช้า เกิดหล้า หรือว่ามันบ่เกิด เพราะว่าช่วงที่ว่ามันแห้ง มันแห้งโดนโดน นี่ฝนเพิ่งมาตกได้บ่แม่น 2-3 อาทิตย์นี่หรอบ่จ้า มันออกช้าหรือว่ามันบ่ออกฮะ คือจั่งใด สิได้ไผมีความรู้เรื่องเห็ดแน่น้อจ้ะ เอาจ้า ถ้ามาเบิ่งเวลาหั่นเนาะจ้า ปาดแล้วแล้วล้างหั่น เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อว่ามันสิ